สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลา ติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จ โดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว. กับดร.กีรติ นันทพงศ์ วิชาภาษาไทย A-Level ติวสนุกได้ความรู้ทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม เรื่องของประโยคนะครับเป็นข้อสอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ อย่างน้อยในข้อสอบต้องมี1ข้อแน่นอน อย่างในตัวอย่างนี้นะครับเขาถามว่าข้อใดไม่เป็นประโยค แสดงว่าเราต้องรู้ก่อนว่าประโยคคืออะไรนะครับ หลักการพิจารณาประโยคง่ายๆ สั้นๆ เร็วๆนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับข้อสอบได้แน่นอน คือลักษณะของประโยค ลักษณะของประโยคข้อที่1อย่างที่ทุกคนทราบเลยเนาะ ก็คือจะต้องประกอบด้วย ประธาน นะครับ กริยา และ กรรมนะครับผม กรรมในที่นี้อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่ากริยาตัวนั้นเป็นสกรรมกริยาหรืออกรรมกริยานะครับผม 2ก็คืออาจจะพิจารณาได้ว่า จบความแล้วนะครับ ถ้าอ่านแล้วรู้สึกว่าจบความไม่มีอะไรต่อ เราถือว่าเป็นประโยคได้นะครับ อันนี้เป็นทริควิธีการทำง่ายๆนะครับผมที่แนะแล้วสามารถเอาไปทำได้เลยนะครับ ดังนั้นหลักการพิจารณาของประโยคนี้เราอาจจะพิจารณาได้2ส่วนคือ 1 ประธานบวกกริยา แล้วก็อาจจะบวกกรรม แบบที่2ก็คือดูว่าข้อความนั้นเนี่ยจบความแล้วหรือยังนะครับผม กริยามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ วิ่ง นอน เดิน อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยข้อสอบระดับ A level นะครับ มันไม่มีคำเหล่านี้โผล่มาให้เห็นนะครับ แต่จะมีคำลักษณะอื่นที่อาจจะตัดสินได้ว่าเป็นคำกริยาในประโยคได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับแนวคิดทฤษฎีเนาะ แต่ตอนนี้เป็นลักษณะของการติวการสรุปข้อสอบสั้นๆนะครับ ก็เลยเอาข้อความตัวอย่างหรือคำที่สรุปง่ายๆมาอธิบายง่ายๆ เพื่อให้เราจำไปเพิ่มโอกาสในการทำข้อสอบให้ถูกมากยิ่งขึ้นนะครับผม ดังนั้นเนี่ยคำกริยากลุ่มหนึ่งก็จะมีหลายคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับคำว่ามี คำว่าเกิด คำว่าเป็นนะครับ คำว่าถือ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในประโยคถ้า มีคำเหล่านี้อยู่ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นประโยคได้นะครับ ดังนั้นเรามาพิจารณากันเลย เราดูคำเหล่านี้นะ ถ้ามีคำกริยาก็มีประธานอยู่ข้างในนะครับ เราพิจารณาไปด้วยกัน ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเลยนะ การใช้สายชาร์จราคาถูก แต่ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้เกิดไฟลุกหรือระเบิดเหมือนที่เป็นข่าวดังได้ มีคำอะไรอยู่บ้างที่เป็นคำกริยาได้ คำกริยาคือคำที่แสดงอาการหรือเป็นคำที่ทำให้ส่งผลไปสู่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อนี้มีไหม มีคำว่ามีเกิดเป็นถือไหมอ่ะไม่มีตั้งไว้ก่อน นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 การพูดคุยมือถือ ขนาดชาร์จอาจเกิดอันตรายเพราะถ้าแบตเตอรี่เสื่อมหรือหมดอายุจะระเบิดได้ ข้อนี้มีคำว่าอะไรอยู่ มีคำว่าเกิดนะครับเป็นการแสดง action ที่มันเกิดขึ้นได้ ต่อไปข้อที่ 3 หากใช้มือถือในที่โล่งแจ้งเวลาฝนตกมือถือจะเป็นตัวเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าอาจทำให้เกิดฟ้าผ่าข้อที่ 3 มีคำว่าเป็นตัวเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับเราถือว่าเป็นลักษณะของ คำกริยาในบางทฤษฎีได้นะครับต่อไปข้อที่ 4 อันตรายจากการใช้โทรศัพท์มือถือมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบจึงควรใช้โทรศัพท์มือถืออย่างระมัดระวังข้อนี้มีคำว่าอะไรอยู่ครับ มีคำว่ามีอยู่นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูง ปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สเนื่องจากมือถือการใช้งานบนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่านแล้วงงอ่านแล้วเหมือนจบความไหม เหมือนไม่จบความนะครับดังนั้นเนี่ยข้อที่เป็นคำถามอยู่ก็คือมี2ข้อนะครับคือข้อ1กับข้อ5ถ้าเราพิจารณาด้วยหลักการที่2นะครับคือเราอ่านแล้วจบความหรือยังข้อไหนจบความ ข้อที่1จบความนะครับข้อที่2จบความไหมข้อที่2ไม่จบความนะครับแล้วถ้าเราพิจารณาในลักษณะของคำที่บ่งบอกว่าเป็นประโยคนะครับในประโยคนี้เนี่ยมีคำว่า ทำให้ นะครับทำให้เกิดไฟลุกเห็นไหมฮะอันนี้เป็นคำที่ลักษณะของการแสดงความต่อเนื่องแสดง action หรือแสดงกริยาได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาตามหลักนี้เนี่ยข้อที่ไม่มีทั้งคำที่เป็นคำบ่งบอกว่าข้อความนั้นเป็นประโยคและก็พออ่านแล้วไม่จบความก็จะเป็นข้อที่5นะครับผมดังนั้นถ้าเราต้องตอบว่าข้อใดไม่เป็นประโยคจึงต้องตอบข้อที่5นะครับผมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ